สารเร่งซุปเปอร์พอด3ของกรมพัฒนาที่ดิน ก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มาที่มีประสิทธิภาพในการสร้างสารปฏิชีวนะ เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อสาเหตุโรคพืชในดิน และป้องกันการเข้าทำลายของโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียน ยางพารา โรคเน่าเหี่ยวของพริก มะเขือเทศ โรคเน่าเละในผักตระกูลกะหล่ำ ขั้นตอนการผลิต สารเร่งซุปเปอร์พอด3ก็จะหุงข้าวในอัตราส่วน1 ต่อ 1 ก็คือข้าวสาร1ส่วนต่อน้ำสะอาด1ส่วน เราก็จะได้ข้าวแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ จากนั้นเราก็ตักข้าวใส่ถุงในขณะที่ข้าวยังร้อนอยู่ ถุงละ100กรัมหรือประมาณ2ทัพพี พับปากถุงรีดอากาศออกเพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้จนข้าวอุ่น พอข้าวอุ่นเราก็ตักเชื้อสารเร่งซุปเปอร์พอด3ใส่ถุงละครึ่งช้อนชา แล้วทำการมัดปากถุง เขย่าให้สารเร่งซุปเปอร์พอด3กระจายเกาะทั่วเมล็ดข้าว เสร็จแล้วก็ทำการเจาะรูส่วนบนของถุง 20-30 รูด้วยเข็มหมุด แล้วเขย่าอีกครั้ง จากนั้นเราก็แผ่ถุงวางเรียงอย่าให้ทับกันมาก ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วัน เส้นใยจากสีขาวก็จะกลายเป็นสีเขียวเข้ม จากนั้นเราก็มาทำการตัดปากถุงใส่น้ำ 1-2 แก้ว เขย่าให้เชื้อละลายมาอยู่ในน้ำ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ ใส่ขวด เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 6 เดือน หรือจนกว่าเชื้อจะเกิดการปนเปื้อนกลายเป็นสีดำ การนำไปใช้ เราใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาจากตู้เย็นที่เรากรองเก็บไว้ 100 ซีซี ในน้ำสะอาด 20 ลิตร ผสมให้เข้ากัน กรอกใส่ถังฉีด การฉีดพ่นเราจะฉีดในช่วงเช้า หรือไม่ก็ช่วงเย็น เพราะว่าถ้าเราฉีดในช่วงตอนกลางวันแดดจะจัด เชื้ออาจจะตายได้ แต่ถ้าต้นพืชเป็นโรคอยู่ เราให้ฉีดพ่นทุกๆ3วัน เป็นเวลา3ครั้ง